มีอะไรที่น่าเป็นห่วงถึงมีการประชุมนโยบายการเงินการคลังไหมคะหรือว่ามีอะไรที่ต้องสั่งการเป็นพิเศษ
ก็เป็นห่วงเกษตรกรนะนะ
ค่ะ
ก็วันนี้รัฐบาลก็จำเป็นต้องหาวินัยการเงินการคลัง ต้องหาวิธีการที่เหมาะสมในการดำเนินการนะเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมจะมีการชี้แจงที่เป็นประชุมนะจ๊ะ ก็ให้ทราบถึงความห่วงใยของรัฐมนตรีในฐานะที่ เอ่อเป็นหัวหน้า
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องข่าว Channel ครับกับผมนครินทร์ศรีเลิศผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจประจำทำเนียบรัฐบาลนะครับ มีเรื่องที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของภาครัฐนะครับที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับประชุมไปเมื่อวานนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ การประชุมเกิดขึ้นนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็เป็นการประชุมแบบวาระเร่งด่วนนะครับก็คือไม่มีการแจ้งหมายกำหนดการล่วงหน้าก่อนนะครับวาระสำคัญเนี่ยเมื่อมีการเปิดเผยขึ้นมาก็คือ การขยับเพดานหนี้นะครับจาก การที่จะภาครัฐก่อหนี้ได้นะครับ ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ ก็จะขยับเพิ่มไปเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำให้ภาครัฐเนี่ยมีรูมนะครับในการไปก่อหนี้นะครับเพิ่มได้อีกประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า แสนล้านบาทนะครับ เงินจำนวนนี้นะครับ หนึ่งจุดห้าห้า แสนล้านบาทจะเอามาทำอะไรนะครับก็คือการแก้ปัญหาเร่งด่วนนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นห่วงอยู่นะครับก็คือเรื่องของการนำเงินนะครับมาจ่ายให้กับ พี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกร ผู้ปลูกข้าวนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ คณะรัฐมนตรีเนี่ยให้ความเห็นชอบไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีวงเงินในปีนี้นะครับเฉพาะวงเงินประกันราคานะครับประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับ แล้วก็จะมีมาตรการคู่ขนานอื่นๆอีกนะครับรวมกัน อีกประมาณ ห้าถึงหกหมื่น ล้านนะครับก็คือจะใช้เงินประมาณนี่แหละครับจำนวนใกล้เคียงกับที่ขยายเพดานไปนะครับก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับการขยายเพดานจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือการที่จะทำให้ภาครัฐนะครับสามารถที่จะไป ก่อหนี้นะครับที่จะเป็นการนำเงิน ในอนาคตนะครับมาใช้ก่อนเพราะว่าเงินจำนวนนี้นะครับจริงๆก็คือ เรียกกันง่ายๆคือว่าเป็นเงินนอกนอกงบประมาณนะครับไม่ใช่งบประมาณปกติ นะครับที่ผ่านมาการดำเนินมาตรการของรัฐนะครับให้ธนาคารเฉพาะกิจบางแห่งนะครับเช่นธนาคาร เพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับธกสนะครับไป ใช้เงินของตัวเองก่อนนะครับและรัฐบาลตั้งงบ งบประมาณเป็นงบประจำปีนะครับไปใช้ให้ในแต่ละปีแต่ละปีนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็มีหลายโครงการนะครับโครงการจำนำข้าวนะครับหรือโครงการประกันรายได้เกษตรกรในปีที่ผ่านๆมานะครับก็ยัง ไม่ได้ชำระเงินคืนให้กับธกสทั้งหมดนะครับก็ทยอยทยอยปิดโครงการไปเรื่อยๆแต่เงินจำนวนนี้นะครับมัน ตอนนี้มันมีภาระทางการคลังที่รัฐจะต้องจ่ายในอนาคตนะครับเมื่อเทียบกับงบประมาณเนี่ยมันเกินใกล้ ใกล้จะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือรูมอีกแค่ ห้าพัน กว่าล้านนะครับ ทำให้ภาครัฐเนี่ยจะต้องหาวิธีนะครับที่จะ หาเงินมานะครับ งั้นวิธีหนึ่งก็คือการขยายเพดานแบบแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อรวมกับ ห้าพันสามร้อย ล้านที่ยังเหลืออยู่นะครับกับวงเงินที่รัฐบาลได้ ขยายเพดานไปนะครับอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านนะครับรัฐบาลก็จะมีเงินประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านนะครับในการที่จะใช้ในการที่จะทำโครงการประกันรายได้สินค้าเกษตรนะครับ ตอนนี้เนี่ยประกันรายได้สินค้าเกษตรนะครับปีนี้นะครับจะต้องใช้เงินเยอะมากโดยเฉพาะโครงการประกันรายได้ข้าวนะครับเพราะว่าราคาข้าวในตลาดโลกตกนะครับในขณะนี้รัฐบาลจะยืนราคาประกันอยู่นะครับในราคาเท่าๆกับปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าต้องใช้เงินถึง นะครับจำนวนไม่ต่ำกว่า เก้าหมื่น ล้านนะครับตามที่ได้มีการตั้งงบประมาณไว้นะครับ ทีนี้นะครับคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ แถลงข่าวกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบนะครับก็บอกว่าที่ประชุมก็หารือกันนะครับว่าถ้าโครงการอะไรลักษณะแบบนี้นะครับประกันรายได้ ให้กับ เกษตรกรนะครับ มันใช้เงินจำนวนค่อนข้างมากนะครับก็ให้เอาไปอยู่ในงบประมาณประจำนะครับรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่กำลังจะทำกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ ภาครัฐนะครับไม่ต้องมาหาเงินที่จะ ตามเพดานเนี่ยมันจะมีกำหนดนะครับก็คือการขยาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแค่ปีเดียวนะครับเพราะเราต้องรักษาวินัยทางการเงินการคลังไว้ด้วยนะครับก็จะกลับมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับงบของประกันรายได้นะครับเกษตรกรต่างๆเอาเข้าไปอยู่ในพรบงบประมาณนะครับก็ให้มีตามขั้นตอนไปนะครับก็คือมีกรรมาธิการเข้ามาดูนะครับมีการตรวจสอบกันในสภานะครับแล้วก็ มีการปรับงบต่างๆตั้งตามความเหมาะสมนะครับก็จะไม่เป็นการใช้งบนอกงบประมาณอีก แล้วนะครับ ไอ้ส่วนที่เหลือตามมาตรา ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับภาครัฐก็เอาไปใช้อย่างอื่นนะครับไปช่วยดูแลประชาชนช่วยเหลือประชาชนในเรื่อง เรื่องอื่นๆที่มีความจำเป็นได้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ต้องบริหารจัดการกันนะครับเพราะว่าในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับก็รายได้ภาครัฐก็ลดลงนะครับเพราะว่าภาคเศรษฐกิจต่างๆของเราเนี่ยได้รับความกระทบกระเทือนนะครับได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับโดยเฉพาะภาคท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ภาคเกษตรก็เป็นภาคที่มีแรงงานอยู่มากนะครับภาครัฐก็ต้องดูแลนะครับแต่จะดูแลยังไงนะครับให้เหมาะสมนะครับแล้วก็เป็นภาระต่อการเงินการคลังงบประมาณนะครับต่อภาษีที่จัดหารายได้ได้ลดลงเนี่ยนะครับ น้อยที่สุดนะครับก็จะต้องรอดูกันต่อไปครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับโครงการประกันรายได้เกษตรนะครับแล้วก็การใช้เงินของภาครัฐในโครงการนี้นะครับลองคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องข่าว Channel ครับ เพราะอยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกวันนี้ผมนครินทร์ศรีเลิศลาไปก่อนสวัสดีครับ